กำเนิดนะพนาคจะเกิดมานะเป็นคนนะมาแรกปะนาติสนเมื่อตอนฟ้าสางเป็นแสงริบหลีลอยอยู่นะกลางลางเนี่ยอยู่บนหน้าผา กลางนกพรนะว่ายเวียนวกวนนะ ก กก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 ก ว่ายเวียนวกวนอยู่บนอากาศเป็นแสงประหลาดเหมือนดังพี่หลอกล้อนบางรายหรือกระแจงมันแสงนีอ่อนนะเที่ยวบินโคจรอยู่บนดวงพระจันทร์เที่ยวเมียเที่ยวมอง เที่ยวเมียเที่ยวมอง ช่องจะเกิดมาเอากำเนิดที่ไหนกันแล้วนั่นนะที่ไหนกันแน่พ่อแม่เจ้าอยู่ไหน เที่ยววนว่าอยู่บนสวงสวรรค์ลอยเด่นดนดันอยู่บนนกพลัง นา ว่ายเวียนวกวนนาที่คง ว่ายเวียนวกวนอยู่บนอากาศเป็นแสงประหลาดเหมือนดังพี่หลอกล้อนบางรายหรือกระแจงเหมือนแสงนีอ่อนนะเที่ยวบินโคจรอยู่บนดวงพระจันทร์นะเที่ยวเมียเที่ยวมอง ที่คง เที่ยวเมียเที่ยวมอง ช่องจะเกิดมาเอากำเนิดที่ไหนกันแล้วนั่นเนาะที่ไหนกันแน่พ่อแม่นั้นอยู่ไหน เที่ยวคนว่าอยู่บนสวงสวรรค์ลอยเด่นดนดันอยู่บนนกพนอง ลอยเด่นดวงเดียวและโดดเดี่ยวดวงเด่นที่เราเคยเห็น มันเช่นทิ้งดวงไม่เห็นเสียได้ไม่อยากจะได้สักดวงมันนี่สีม่วงแสนห่วงใจหายเป็นหุ่นดาวหางพาร่างลองหน พอตัวเริ่มต้นนะเป็นพี่พุงตายพุงขามล้างคานนะกะ
แวบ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 
กะกะ กะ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 นะพุงขามล้างคานเนาะมาด ใดนะมารดาจะหลับไหลฝันไปทั่วแดนบางคนหรือก็ฝันเห็นนั่นเห็นนี่เห็นพระเห็นชีแม่ได้จามได้ช้อนบางคนนะหรือก็ฝัน ว่าเห็นนกนะบางก็เห็นปลาเห็นดวงดาราจันทร์นะบางนางหลับนอนเห็นร่างกายพระอินทร์ตกไปสู่พื้นดิน ชมเดือน ชมดาว
เอาละเจ้านาคเอ๋ย หลังจากได้รับขันห้ามาล่องลอยนภาอากาศเป็นแสงสีมณีนิน จ้องจ้องมองมองหาช่องจะลงมาถือจุติกำเนิด วันที่เจ้าจะลงมาถือจุติกำเนิดแล้วไซลูกเอ๋ยรู้ไหม คนที่ลำบากนั่นคือพ่อคือแม่ ลำบากอย่างไรหมอจะเล่าให้ฟังนะลูกนะ
ขอบพระคุณนะคะ ลำลำรวยๆนะจ๊ะ
ลำบากตรงที่ว่า วันที่เจ้านั้นจะลงมาถือกำเนิดจุติอยู่ในท้องของคุณแม่ นั่นก็คือคุณแม่บุญตาเนาะวันนั้นเห็นเวลาจะบ่ายๆเห็นจะได้ลูก
จ้ะ
วันที่เขาบอกว่าจะมีลูกอยู่ในครรภ์ของแม่นะ
ค่ะ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยแม่เนี่ยในช่วงบ่ายๆเนี่ยมีอาการแปลกๆเอ๊ะมันเป็นอะไรเนาะแดดก็ไม่ร้อนแต่ทำไมมันปวดเมื่อยตัวเหลือเกิน
แปลกๆแล้ว เขาก็ว่าอย่างนั้นล่ะเนาะ
แล้วก็ร้อน
มันผิดวิสัยใช่ไหมจ๊ะ
ร้อนร้อนกระวนกระวาย
จ้ะ
เหนื่อยไม่รู้เป็นอะไร ท่านนี้ก็เลยไปบอกกับคุณพ่อบอกกับคุณพ่อสมภูมิว่าเออฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้วันนี้มันเหนื่อยเหลือเกินเลย เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องจริงลองถามพ่อกับแม่ลองดูนะลูกนะวันที่เจ้าจะลงมาถือกำเนิดจุติเนี่ย ตามตำราครูบาอาจารย์บอกว่าแม่เนี่ยเมื่อยตัวปวดเมื่อยตัวแล้วรีบกลับบ้านพ่อบอกว่าเออคุณแม่บุญตาเนี่ยแกเมื่อยปวดไปนอนไป หลังจากนั้นคุณแม่กลับมาแกก็อาบน้ำอาบท่า ขึ้นไปห้อง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วแม่บุญตาแกก็เผลอม้อยพลับหลับลงไป นี่แหละหนาเจ้านาคจะลงมาเกิดอย่างไรจะเล่าให้ฟังคุณแม่จำได้ไหมคุณแม่บุญตา ว่าคืนที่เจ้านาคลงมาจุติกำเนิดคุณแม่ฝันไหม ฝันด้วยนะเนี่ยไหมเต็มตามตำราเป๊ะเลยคุณแม่ฝันว่าอย่างไร
น่า
ได้สร้อยทอง
โอ้ได้สร้อยทอง
โอ้จะเป็นแต่ประการใด
จ้า
แล้วปลุกพ่อตอนตีสองหรือเปล่า
หรือปลุกก่อนหน้านี้แล้ว
ตีสองตีสามปลุกหรือเปล่า
ไม่ได้ปลุก
เออ ฝันว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็จะเล่าให้เจ้านาคฟังนะลูกนะว่ามนุษย์จะลงมาจุติกำเนิดเป็นอย่างไร
จ้า
คืนหนึ่งนาน ฝัน ไปว่า เออ เอย ได้สร้อยทองเขา กอดเอยประคอง ไว้ เออ เอยในสวงเออ นาง เวลาตีสองย่างตีสามเห็นจะได้ลูกนาคเอ้ย คุณแม่บุญตาแกก็เผลอม้อยพับและหลับลงไป ฝันว่าได้สร้อยทองเส้นใหญ่ในกำไว้ในหัตถาเอามาสวมใส่แล้วชื่นชมยินดีสร้อยสวยงามตระการตาลูกเอ้ย เอยตื่นขึ้น แม่ควายควา เอยหาไม่เห็น ใจ เต้น เงย รู้ตัว เอยแม่ลืม ตา
แม่หลับไปหน่อย มอยไปนิด แม่เกิดนิมิต ความฝัน ว่าสุดแสน จะสัจจัน ว่าใน ความฝันแม่บุญตามีว่า แม่ฝันกันว่าได้ สร้อยทองนะล้วนแล้วเป็นของละมีค่า สะดุ้งตื่นแม่บุญตาลืมตา สร้อยทองนั้นก็มาจางหาย จึงปลุกสามีเพื่อนมวย ให้ผัวได้ช่วยทำนาย แม่หลับไปหน่อยม้อยไปนิด
เฮ้ย
สะดุ้งตื่นอีกทีละเรียกพ่อจ๋า
ฮากากา วัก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 เฮ้ฮิฮิฮิ
แล้วมาปลุกอะไรตอนนี้แล้วแม่มึงเอ้ ย
พ่อสมภูมิจ๋า
กะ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  เฮ้ฮิเฮ้ฮิ
ว่ายังไงแล้ว
โอ้ยกว่าจะตื่นได้เนาะ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเบไรหลวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปลาเลือดรถบลันดีน้ำแข็งสดาเขาอารมณ์ขันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเมาเมาเพื่อกินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจออย่าเกรงใจโทไอ้เกอน้ำไม่ได้กี่ซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฟันน้ำพรอ้อนรบชมดาวมาเด็ดมาดอกลมเล้ามาเล้ามาโลมสมใจเธอคืออารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โบเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาเพราะเราหยิบจืดท่านสุนทรผู้ทิศบุรพันญาติยืนอย่าบอกและคนอื่นอื่นล้วนเป็นตัวยืนสุลาเมรัยแต่ลมลมแผ่วมันยังชนแก้วริมก็ไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองจึงใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนช้ำเราจะนำเราไปสุขาวาดีรำไรชื่นดวงไทยสหายสุรา เย้ ฮิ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  อารมณ์ในรถเขาแอลกอฮอล์โกเล่นยังเมาไม่พอแม้นมรณาเพราะเราหยิบยืนท่านสุนทรผู้ทิศบูรพาญาติยืนอยากบอกและคนอื่นล้วนเป็นตัวยืนสุราเมรัยแดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองจึงใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ชนชำจะนำเราไปสู่สาวดีรำไรชื่นดวงลือสหายสุรา